ที่บริเวณตลาดนัดซื้อขายโคกระบือบ้านเชียงหวาง ตำบลสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ในทุกวันจันทร์และวันอังคาร ที่ตลาดนัดแห่งนี้จะมีการซื้อขายโคกระบือเป็นจำนวนมาก โดยมีผู้ซื้อขายมาจากหลายจังหวัดทุกภาคของประเทศไทย มีการซื้อขายกันอย่างคึกคัก ทำให้มีเงินสะพัดกว่าล้านบาทต่อวัน ขณะเดียวกันพบว่าไม่ได้มีการปฏิบัติตามกฎระเบียบของพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของกระทรวงสาธารณสุข ในการเฝ้าระวังป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยพบว่าผู้ซื้อขายกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการสวมหน้ากากอนามัย และไม่ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ซึ่งอาจจะเป็นการแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็ว จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลกรณีดังกล่าว วีรพล บุญเดช รายงาน
อ่างเก็บน้ำคลองโพ ตำบลแม่เปิน อำเภอแม่เปิน จังหวัด